สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กันในเกม Mu Origin 3 เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวคลาสเมจไฟนะครับ ก็ตอนนี้เลเวล 50 แล้วเนาะในคลาสที่ 6 นะครับ สกิลตอนนี้ก็ได้สกิลครบละ ก็เอามาทำคลิปเลยดีกว่า เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของสกิลนะ ตอนนี้ผมรีเซ็ตไปทั้งหมดของสกิลแล้วนะครับ สกิลหลักๆที่เราจะใช้นะครับ ขาดไม่ได้เลยก็คือจะเป็น Flame Burst นะตัวนี้นะครับ แล้วก็สกิล Infinite ที่เป็นตัว Firewall เนี่ยนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูหน้าตาสกิลก่อนนะ ก่อนเริ่มคลิปสกิล Flame Burst น่าจะรู้ดีอยู่แล้วนะครับ มันจะทำ damage โดยรอบแบบนี้ แล้วก็มันจะมีสถานะเพิ่ม Excellent Strike 30% นะครับ ต่อมาก็สกิล Infinite Firewall นะครับ อันนี้เป็นสกิลใหม่ เดี๋ยวให้ดูระยะไกลๆนะ สกิลก็ตอนแรกผมนึกว่ามันจะกว้างกว่านี้นะ แต่พอมาใช้จริงๆแล้วมันคือแบบมันก็ไม่ได้กว้างอะไรขนาดนั้นนะครับ เนี่ยมันวงเวทมันก็จะประมาณสกิลนี้เลยนะ ใหญ่กว่านิดนึงนะครับ เนี่ย ไม่ได้แบบว่า กว้างขนาดนั้นนะ แล้วก็สกิล Dragon Dream นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสกิลมังกรนะครับ แล้วก็สกิล Tornado นะ อันนี้คือจะเป็นสกิลที่ผมทำการรีเซ็ตแล้วนะ เราจะใช้หลักๆอยู่แค่ 5 สกิลนี้นะครับ ตามในรูปเลยนะ ส่วนสกิลอื่นๆนะครับ เดี๋ยวผมอธิบายเพิ่มเติมว่าทำไมถึงไม่ใช้นะครับ อย่างสกิล Dragon Attack เนี่ย โดยส่วนตัวแล้วผมมองว่าเป็นสกิลที่ทำ damage แรงนะ แต่ว่าคือ status มันก็ดีอะลดเกราะศัตรู 20% 3 วิ แล้วก็ทำ stun อีก 1.5 วิ แต่ผมมองว่าถ้าเราเอามาเก็บเลเวลอะ มันไม่ควรเอามาใช้นะครับ มันจะแยกเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ถ้าใครมี เขาเรียกว่าเป็นรูปแบบของสกิลในแบบที่2เนี่ยก็สามารถเอาไปใช้แยกได้ แต่มันจะค่อนข้างที่จะเปลืองแต้มสกิลนะครับ ดังนั้นก็เดี๋ยวให้ดูเฉพาะสกิลที่สามารถใช้ทุกสถานการณ์ก่อนละกัน คือไอ้เซตที่เป็นเซตแรกที่ผมใช้เนี่ย5สกิลเนี้ย ใน PVP หรือว่าใน เก็บเลเวลเนี่ยมันสามารถใช้คู่กันได้นะครับ แต่ถ้าเราจะเอาแรงจริงๆอ่ะมาลดเกราะอะไรเงี้ย อันนี้เราก็ ค่อยมาอัพอีกทีนึงนะครับ แต่ว่ามันโดนแค่เป้าหมายเดียวนะ อยู่นี้เราออกมาที่หน้าจอของ Talent Skill ละ เราไม่ได้อัพ Talent Skill เข้าไป ดังนั้นคือก็ไม่แปลกใจว่าทำไม damage มันเบานะ เพราะยังไม่มี damage ธาตุเพิ่มเติมเข้ามานะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะว่าเราอัพอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราอัพเป็น Energy Mastery นะ มันจะใช้ 2 แต้มไปเลยนะ แต่ถ้าเรามาอัพเป็น Weapon Evolution อ่ะ อันนี้มันจะใช้ทั้งหมด 3 แต้มนะครับ อันนี้ มันก็เปลือง point แล้วมันเพิ่ม damage มาแค่ 20% ใช้ไปในนี้เนี่ยจบกว่านะครับ อัพเป็น Energy Mastery ไปเลยนะ แล้วก็ God Mage นะครับ อันนี้มันต้องอัพอยู่แล้วนะ Soul Guardian นะครับ อันนี้ต้องอัพติดนะครับ เป็นปัจจัยหลักสกิลการ damage ของ mage เลยนะอันนี้ God Mage Enchant นะครับ อันนี้ยังไม่ต้องอัพนะครับ ค่อนข้างเปลือง point เนาะ Meteor Call หลายคนถามว่าทำไมถึงเลิกใช้นะครับ จริงๆสกิล Meteor Call เนี่ยมัน แม้ว่ามันจะ Evolution มาแล้วนะ แต่ damage มันยังทำได้แค่ 120% damage อยู่นะครับ ดังนั้นก็ไม่ต้องอัพเนาะ เรามาอัพเป็น Dragon Realm อันนี้อัพแล้วคุ้มนะครับ damage เพิ่มมา 315%เป็นสกิลหากินของสาย mage เลยนะ แล้วก็มันจะเปลี่ยนการโจมตีธาตุเนี่ยเป็นธาตุไฟด้วย ก็อัพสกิลนี้มา Sling Bolt นี่ต้องอัพอยู่แล้วนะครับ ติดสถานะเผาไหม้ อันนี้ให้อัพเต็มไปเลยก็ได้นะครับ ถ้าใครแต้มสกิลเยอะนะ แต่ผมเนี่ยอัดเต็มเลยนะครับ ถ้าผมอัพ แล้วก็สกิล High Flame นะครับ อันนี้ก็อัพไว้ damage ธาตุครับสำคัญอัพไว้เลย เรามาอัพเป็นไซโคนนะครับ แล้วก็อันนี้ก็อัดไปที่เลเวล2ก่อน รูปแบบสกิลเนี่ยเราจะได้ประมาณนี้นะครับ สกิล Evolution ที่เราจะใช้ก็จะมีแค่2สกิลคือ Black Dragon นะครับ Storm Cyclone นะครับ ส่วน Flame Burst เนี่ย เราสามารถใช้ได้ยาวๆเลยเซตนี้นะครับ เพราะว่าตอนคลาส7เห็นไหมครับ Flame Burst เนี่ยจะ Evolution เพิ่ม damage 450% ซึ่งแรงกว่าสกิล Dragon Realm กับ Storm Cyclone ช่วงตอนคลาส4คลาส5ด้วย แล้วก็ Thunder and Fire Evolution อันนี้ก็ต้องใช้นะครับ เพิ่ม damage อันนี้คือจะเป็นเซตที่ใช้ได้ยาวๆ ทั้งเก็บเลเวลแล้วก็ PVP นะครับ อ่ะ ทีนี้เรามาดูสกิลหน้าตาสกิลนะครับ เซตคร่าวๆโดยประมาณตอนแบบ full level นะครับ full skill ก็จะเป็นประมาณนี้ Flame Burst นะครับ Firewall แล้วก็ Meteor Call นะครับ แล้วก็ Realm นะครับ เปลี่ยนเป็นธาตุไฟ แล้วก็ Storm Cyclone ที่อัปเกรด ทีนี้เดี๋ยวเราไปดู damage ใน Demon Plaza นะครับ จากความคิดส่วนตัวผมมองว่าเป็นคลาสที่ทำ damage ได้ต่อเนื่องนะ แล้วก็ DPS สูงนะครับ คือแค่คุณวางสกิล Flame Burst ไปอ่ะ แล้วตามด้วย Firewall เนี่ย damage มันก็ขึ้นพรวดพราดแล้วอ่ะ ไหนจะเป็น Storm Cyclone เห็นไหมครับ แล้วก็ Dragon Realm ลดเกราะอีก โห บอกเลยว่าโกงมาก เดี๋ยวจะให้ดูว่าตัวเลข damage ออกมาเยอะขนาดไหนนะครับ ก็ คือคลาสนี้แค่3 combo ก็เปิด damage มาที่ 3 ล้านแล้วนะครับ ถ้าดูดีๆนะ damage แรงมาก ไอ้บอสตัวนี้ก็ไม่ใช่ว่ามันจะไม่อึดนะ ตัวนี้ก็ถือว่าอึดอยู่นะครับ แต่ด้วยเลเวลกับสกิลของเรามันแรงขึ้นแล้วเนี่ย เดี๋ยวดู status เห็นไหม ติด High Flame นะครับ โดน damage เป็น ต่อวินาทีนะตอนนี้ คิวแบบ stun หรือว่าหยุดศัตรูเลยนะ มีแค่สกิลเดียวเอง ก็ damage จบไปที่ เกือบ70 ล้านเนาะเมื่อกี้นะครับ ตีบอสก็ถือว่าโอเคนะโซโล่บอสสบาย เดี๋ยวเราไปลองในโหมด Chaos Keep กันบ้างนะครับ โหมดนี้นี่มอนเยอะมากนะ เดี๋ยวผมจะลากมอนมาก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวค่อย combo skill เนี่ยครับ damage ตัวเลขโอ้โหคือ damage นี่ทำแบบเป็นกองเลยนะ ถ้าใครแบบชอบ damage ตัวเลขเยอะๆแล้วนัวๆแบบ เหมือนสายเนี้ยนะครับ damage สีเยอะๆเนี่ยเล่น mage ไฟเลยนะ คือ ยิ่งศัตรูเยอะเนี่ยมันยิ่งค่อนข้างได้เปรียบนะคราวนี้ เพราะว่า ไอ้ skill ที่เป็น High Flame อะนะครับ มันมีเขียนไว้ว่ามันจะทำ damage โดยรอบด้วยนะ ตัวนี้นะครับ ไปไหนแล้วแป๊บนึง นี่ High Flame เขาบอกว่า skill เนี้ยเมื่อติดสถานะ Blessing นะครับ หรือว่าเผาไหม้นะ ติด stack 3 stack นะครับทำ damage แบบระเบิดนะ ใส่ศัตรู 80% damage แล้วก็ศัตรูเนี่ยก็จะโดนในระยะ 6 เมตรด้วยนะครับ ก็คือน่าจะเป็นแบบรอบๆอะไรแบบนี้ปะ ก็ไม่แปลกใจครับว่าถ้าตีเป้าหมายเดียวเนี่ยทำไม damage มันถึงดูไม่ค่อยเวอร์เท่าไหร่นะ แต่ตีหลายๆตัวเห็นไหม damage มันจะโอ้โหออกมาแบบ เยอะมากเลยนะ แทบมองไม่เห็นตัว monster เลยนะครับ แต่คราวนี้เนี่ยแอบบางหน่อยนะ ผมเนี่ยขนาดแบบว่า เกาะนี่เยอะแล้วนะครับ แต่แบบ ก็ยังบางอยู่นะคราวนี้ ด้วยที่ว่าเกาะมันมี status ค่าเกาะเยอะ แต่ว่าด้วยที่ว่า skill มันไม่ได้ทำมาเพื่อเน้นการป้องกันอะนึกออกไหม มันก็จะแบบดูไม่อึดเท่าคลาสอื่นนะ อย่างพวกสายดาบโล่เงี้ย มี การ CC มีเพิ่ม resistance อะไรอย่างเงี้ย มันก็ดูแบบอึดกว่าไง แต่คราวนี้มันเน้น damage เลยนะครับ เน้น Excellent Strike เลยนะโจมตีดีเลิศเลยนะ กลางวงเวทนี่ skill แรงมาก อุ้ย บอสแอบตีแรงอยู่นะ โอเคนะครับ ถือว่าผ่านไปได้ด้วยดีนะ ก็คงจะอีกยาวๆนะ กว่าจะถึงคลาส7เพราะว่าตอนนี้ เลเวลมันดันค่อนข้างยากนะครับ อยู่ที่คลาส6เลเวล50อยู่เลย ก็คงต้องรอต่อไปนะครับ เดี๋ยวจะเอาคลิป mage น้ำแข็งมาแทรกระหว่างที่รอเก็บเลเวลนะ